โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสู้ตาย ชินเฟิงมุ่งไปข้างหน้าตลอดเส้นทางบางคนที่เฝ้ารอขบวนของเขาก็ตามลงมาสมทบเช่นกันอย่างไรก็ตามบนตึกชั้นสูงของทั้งสองฟากถนนยังคงปรากฏผู้คนโบกไม้โบกมือใช้พวกผ้าขาวหรืออะไรต่างๆที่สังเกตได้ง่ายๆมาทางพวกเขาช่วยฉัน ช่วยฉันด้วยตามระเบียงทางเดินมีเพียงแมลงสัตว์ร้ายอยู่ฉันยังลงไปไม่ได้ไม่นะอย่าไปพวกคุณจะทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่ได้ไอ้สารเลวเห็นคนกำลังจะตายแต่พวกแกยังนิ่งเฉยไม่คิดจะทำอะไรเลยหรือไงเมื่อคนเหล่านั้นเห็นว่ากลุ่มของชินเฟิงไม่มีทีท่าว่าจะหยุดรอเอาแต่มุ่งตรงไปข้างหน้าในสายตาของทั้งหมดฉายถึงความหมดหวังบังเกิดความไม่พอใจและโกรธเกรี้ยวเริ่มความปาสิ่งของต่างๆลงมาขณะเดียวกันอุปกรณ์สื่อสารของหลิวสู่ก็เต็มไปด้วยข้อความถูกส่งมามันสั่นอย่างต่อเนื่องจนแทบจะระเบิดอยู่แล้วแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีหวังเฉินที่เดินนำหน้าลุงหลิวและภรรยาและอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กันกับหลิวสู่เดินเข้าไปใกล้เธอและกล่าวถ้าเป็นฉันฉันจะทุบอุปกรณ์สื่อสารนั้นทิ้งซะจดจำเอาไว้ให้ดีว่าหากฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิจะเป็นการลดทอนโอกาสรอดชีวิตตัวฉันเองเคยถูก รอดตายมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะงั้นนะสาวสวยอย่าให้ฉันต้องตายอีกรอบเพราะความประมาทของเธอเลย หวังเฉินบ่นเชิงตักเตือนสีหน้าของหลิวซูซีดขาวแต่ก็ฝืนยิ้มออกมาขอบคุณที่เตือน ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันแค่หวังว่าเธอจะหายสับสนสักทีอย่าลืมสิว่าคนในกลุ่มเราเองก็ต้องการให้เธอคอยปกป้องเหมือนกันฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะบุกเข้าไปในกวาดล้างในตัวอาคารระหว่างทางถ้าพวกเขาไม่มีแม้กระทั่งความกล้าที่จะวิ่งลงมาด้วยตัวเองพวกเราก็จะช่วยอะไรไม่ได้ ระหว่างกล่าวหางตาของหวังเฉินบังเอิญไปเห็นว่ามีเด็กบางคนกำลังโยนสิ่งของลงมาจากตัวอาคาร และการกระทำนี้ดันไปกระตุ้นความสนใจจากด้วงกระหายเลือดที่บินผ่านมาพอดี ด้วงกระหายเลือดโฉบขึ้นไปตามทิศทางของเราเด็กๆอย่างรวดเร็วหมายจะสูบกินเนื้อนุ่มๆสดๆปังปังปังปืนในมือของหวังเฉินสาดกระสุนออกสังหารด้วงกระหายเลือดช่วยชีวิตเจ้าหนูพวกนั้นเอาไว้แต่ก็ทำได้เพียงเท่านี้เพราะปัจจุบันเมืองตกอยู่ภายใต้ดงศัตรูมีเพียงความกล้าเท่านั้นถึงจะอยู่รอดต่อไปได้หากพวกเด็กๆไม่คิดลงมาหวังเฉินก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากปล่อยไปตามชะตากรรม ชินเฟิงคอยเดินนำอยู่ข้างหน้าแต่หลังจากเดินมาได้อีกถนนหนึ่งจู่ๆเขาก็ต้องขมวดคิ้วพวกเราจะอ้อมไปชินเฟิงกล่าวเสียงมนสถานที่ตรงหน้าคือตลาดของเมืองหานมันมีทั้งเนื้อสัตว์และผักทุกฤดูกาลกล่าวได้ว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารมากมายด้วยเหตุนี้เองหลังจากเมืองหานถูกยึดครองโดยศัตรูมันก็กลายเป็นที่รวมตัวของพวกแมลงสัตว์ร้ายชัดเจนว่าที่นี่กลายเป็นรังของพวกแมลงไปแล้วและดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นรังของพวกมด เป็นมดเหล็กดำแต่ละตัวมีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตรมีผิวชั้นนอกคล้ายกับเหล็กตามชื่อของมันและสุดท้ายอยู่รวมกันเป็นฝูงนับหมื่นตัวชินเฟิงไม่มีความตั้งใจที่จะกระตุ้นพวกแมลงเหล่านั้นชินเฟิงนำกลุ่มของเขาเดินเลี่ยงรังนี้อย่างไรก็ตามชัดเจนว่าอาหารมีค่ามากสำหรับมดเหล็กดำเมื่อมันเห็นเนื้อสดๆจำนวนมากกำลังอ้อมผ่านพวกมันก็ไม่คิดจะปล่อยให้ชินเฟิงและคนอื่นๆจากไป วิ่งฝ่าไปเร็วส่วนไปหลีเธอช่วยออกไปเคลียร์ทางข้างหน้าให้ทีชินเฟิงตะโกนสั่งให้ทุกคนหนีก่อนเป็นอันดับแรกเข้าใจแล้วทุกคนรีบตามฉันมา ไปหลีราวกับราชินีนักรบโจรทะยานออกไปมดเหล็กดำหลายตัวปรากฏขึ้นเบื้องหน้าไปหลีอย่างไม่กลัวตายไปหลีวาดมือผู้คนไม่เห็นเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เหมือนคล้ายจะปรากฏแสงสีขาววาบขึ้นลางๆและพวกแมลงสัตว์ร้ายก็นิ่งงันไปก่อนจะถูกผ่าแยกออกเป็นสองซีกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแมลงสัตว์ร้ายธรรมดาไปหลีเพียงสะบัดเล็บของเธอก็สามารถฆ่าพวกมันได้แล้วไม่จำเป็นต้องถึงขั้นใช้ใบมีดมิติกระทั่งผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล F ก็ยังพานคิดไปว่าไปหลีใช้กระบวนท่าวรยุทธ์ประเภทกรงเล็บอะไรบางอย่างถึงแม้ว่าจะเป็นท่าที่พบเจอได้ยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครใช้มัน ไปหลีบุกตะรุยกุยทางไปแนวหน้าคนกลุ่มใหญ่วิ่งตามหลังเธอระหว่างนั้นชินเฟิงก็ควบม้าศึกกระโจนข้ามผ่านศีรษะของผู้คนไปอยู่แนวหลังในจุดที่กองทัพมดกำลังไล่ตามมาคนที่วิ่งช้าเริ่มถูกพวกมันจับตัวได้งับ มดเล็กดำอ้าปากเผยให้เห็นถึงฟันที่แหลมคมและงับเข้าใส่เท้าของมนุษย์คนหนึ่งอ้า ชายคนนั้นกรีดร้องลั่นเนื่องจากเขาใส่รองเท้าแตะ ยามก้มมองเลยสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเนื้อส่วนหนึ่งขนาดเท่ากับเล็บนิ้วมือได้หายไปเลือดไหลทะลักความเร็วของเขาเริ่มเชื่องช้าลงเพราะความเจ็บปวดมดเหล็กดำที่อยู่รอบๆเริ่มด่าหน้ากันเข้ามารุมล้อมฉากนี้มองดูคล้ายกับคลื่นสีดำสนิทขยุกขยิบได้ชายคนนั้นล้มลงดิ้นทุรนทุรายสุดท้ายก็จมหายไปในคลื่นสีดำและโผล่มาในสายตาอีกทีทั้งตัวเขาก็เหลือแค่โครงกระดูกขาวๆเท่านั้น ถูกกัดกินไม่เหลือซากในพริบตากองทัพมดช่างน่าสยองเกล้าวอะไรขนาดนี้ชินเฟิงสูดหายใจลึกและดมพลังสมาธิอย่างดุเดือดพรมโรกันฟุบเบื้องหน้าชินเฟิงเปลวเพลิงสีดำแดงก่อตัวขึ้นทันใดมันแผ่ขยายออกไปราวกับคลื่นทะเลไม่ว่าจะเป็นการเผาแมลงในโรงแรมก่อนหน้านี้หรือกระทั่งการเผาถนนเมื่อคืนก็เป็นเพราะท่านี้เช่นกันกล่าวได้ว่าการที่เพลิงโรกันสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้เช่นนี้นั่นหมายความว่าชินเฟิงเชี่ยวชาญมันมากขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนพลังพิเศษเพลิงโรกันให้ออกมาในรูปโฉมใหม่และชินเฟิงเพิ่งจะตั้งชื่อให้มันอย่างเป็นทางการว่าพรมโรกัน ก็เป็นพรมดังชื่อ เปลวเพลิงกระจายเป็นวงกว้างโถมเข้าใส่มดเหล็กดำกวาดเป็นพื้นโรกันเผาผลาญทุกสิ่งเบื้องหน้ามันอย่างไร้ความเมตตามดเหล็กดำทั้งหมดที่ไล่ตามมาจบชีวิตลงในพริบตาพรมโรกันที่กินวงกว้างถึงห้าสิบเมตรและห่างออกไปหลังจากห้าสิบเมตรกองทัพมดพลันหยุดชะงักไม่กล้าที่จะไล่ตามมาชินเฟิงมองไปยังทะเลเพลิงที่ลุกท่วมเฝ้ามองเปลวเพลิงเผาไหม้วัสดุบางอย่างรอบๆในสมองขบคิดพวกหากเขาไม่เก็บรูนไฟพวกนี้กลับคืนมันน่าจะยังคงเผาไหม้ต่อไปได้อีกราวๆห้านาที เท่านี้ก็เพียงพอที่จะทวงเวลาจนหลุดพ้นจากกองทัพมดเหล็กดำได้ชินเฟิงกระตุกม้าศึกควบติดตามกลุ่มที่ล่วงหน้าไปก่อนอย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงเขาก็พบว่าด้านหน้าถูกหยุดเอาไว้อีกครั้งโดยสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มันคือตัวเดียวกันกับที่ชินเฟิงเคยพบเจอมาแล้วหอยทากเหล็กดำสองหัว เนื่องจากขนาดใหญ่โตของมันความหวาดกลัวของผู้คนเลยพุ่งขึ้นถึงขีดสุดกระทั่งผู้ใช้พลังในเลเวล F ยังไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าในแววตาฉายถึงความวิตกกังวลคล้ายกับว่ากำลังเฝ้ารอให้ชินเฟิงกลับมาสุด จู่ๆเกิดเสียงคลื่นน้ำสัดสาดปิดกั้นถนนโดยตรงทุกคนถอยหนีอย่างบ้าคลั่งคลื่นที่ว่านี้ไม่ใช่ใดอื่นแต่เป็น ability ของหอยทากเหล็กดำซึ่งไม่ต่างอะไรจากกฎที่มีฤทธิ์กัดกร่อนร้ายแรง มีเพียงไปหรีเท่านั้นที่ไม่หวั่นไหวตรงกันข้ามตอนนี้สมควรจะเป็นหอยทากเหล็กดำมากกว่าที่ต้องหวาดกลัว เพราะท้ายที่สุดแล้วไปหลีน่ะคือราชันสัตว์ร้ายที่แท้จริงอย่างไรก็ตามหอยทากเหล็กดำสองหัวคือเผ่าแมลงมันครอบครองสติปัญญาระดับต่ำทุกสิ่งแค่ทำไปตามสัญชาตญาณมันเลยไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายน่าสยองขวัญที่ซ่อนอยู่ของไปหลีไปหลีก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หวั่นเกรงเหยียบย่ำลงบนกระแสน้ำกรดมุ่งหน้าไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหลายคนที่อยู่หน้าสุดมองไปหลีด้วยความตื่นตระหนกระวังนะ มันคือในพลสัตว์ร้ายแย่ละสิพวกเราต้องไปช่วยเธอนั่นแฟนของมิสเตอร์ชิน ระหว่างที่ทุกคนกำลังร้องตะโกนไปหลีก็ยกสองมือขึ้นและสะบัดลงประกายแสงสีขาววาบผ่านอีกครั้ง ตุบพรวด เลือดพุ่งกระฉูดออกมาสองหัวของหอยทากเหล็กดำกิ้งตกลงไปหลียืดนิ้วออกไปกรีดลงบนสมองของสองหัวเก็บแกน ability ธาตุน้ำและเริ่มเดินนำหน้าต่อไปสำหรับผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นี้ดวงตาทุกคู่เบิกกว้างอาปากค้างไม่อาจหุบลงโดยสิ้นเชิงปัจจุบันปรากฏเงาหนึ่งวูบผ่านมาจากเบื้องหลังชินเฟิงกลับมาข้างกายพวกเขาอีกครั้งมัวมองอะไรกันอยู่รีบไปเร็วเข้าจะยืนอยู่เฉยๆให้เป็นอาหารแมลงหรือไงภายใต้เสียงดุของชินเฟิงทั้งกลุ่มกลับมาได้สติและเริ่มวิ่งอีกครั้งในอดีตพวกเขาเคยรู้สึกว่าเมืองหานเป็นแค่เมืองเล็กๆเพียงฝ่ามือใหญ่ฝ่ามือเดียวก็บดบังทั้งเมืองได้แล้วผู้คนก็พรุงพล่านแออัดเบียดกันเต็มถนนทว่าในวันนี้พบ ว่าบนท้องถนนว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้คนพวกเขากลับรู้สึกว่าเมืองหานช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน เป็นเวลากว่าสามชั่วโมงเต็ม แต่พวกเขาเพิ่งจะเดินได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น และเนื่องจากฉินเฟิงออกเดินทางในช่วงเวลาบ่ายโมง ปัจจุบันจึงเป็นเวลาใกล้ตกเย็น คนในกลุ่มต่างหิวโหยและเหนื่อยล้า หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป เกรงว่าจะมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากขึ้น งั้นไปพักที่นั่น ในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นล่างของห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในย่านสลัม และปัจจุบันคนในกลุ่มของชินเฟิงไม่ใช่ สองร้อย คนเหมือนในตอนแรกอีกต่อไป แต่เพิ่มขึ้นมามากถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย คน